อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ กับอนาคตของปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองที่ไม่แน่นอนหลังจากที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลซึ่งเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและสโมสรอาจต้องเผชิญกับการเสียนักเตะอีกครั้ง ศูนย์หน้าทีมชาติกาบองจะสิ้นสุดสัญญากับสโมสรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ากับสัญญาของเขา หลายสโมสรกำลังจับตาดูสถานการณ์นักเตะและอาร์เซนอลก็ถูกกดดันมากขึ้นในการที่จะต้องปล่อยนักเตะในปีนี้ดีกว่าจะต้องเสียฟรีๆในซัมเมอร์หน้า มิเกล อาร์เตต้าอาจจะต้องวางแผนเผื่อไว้ในวันที่ไม่มีโอบาเมยองแต่ใครที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับอาร์เซนอลนี่คือห้านักเตะที่อาจจะเข้ามาแทนที่เขา ดอนเยลลี่มาเล่น อดีตดาวรุ่งของอาร์เซนอลตกเป็นข่าวอย่างหนักในการย้ายกลับมายังเอมิเรตสเตเดียมอีกครั้งหลังจากที่อาร์เซนอลปล่อยตัวเข้าไปด้วยค่าตัว ห้าแสน ปอนด์เมื่อสามปีก่อนพวกเขาก็อาจจะต้องจ่าย สี่สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกลับมา นี่คือค่าตัวมหาศาลสำหรับแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแต่การมาของเขาก็อาจจะได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนบอลก็เป็นได้ ดิสมอร์เทน แข้งนาโปลีเกือบย้ายออกจากสโมสรเมื่อเดือนมกราคมแม้จะมีรายงานออกมาว่าเขาอาจจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรด้วยวัย สามสิบสอง ปีแม้จะไม่ใช่แข้งหนุ่มแต่เขาก็รู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหนในการยิงประตูและอาจหาโอกาสพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้คริสตอฟ พิออนเทค ช่วงเวลาของเขาที่เอซีมิลานไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเจนัวและถูกปล่อยตัวให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมใช้งานในเดือนมกราคมสิ่งสำคัญคือเขาอาจมีค่าตัวที่อาร์เซนอลเอื้อมถึงและอาจยินดีที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแม้ว่าพวกเขาจะได้เล่นในยูโรปาลีกก็ตาม เควิน วอลแลนด์ มีรายงานว่าอาร์เตต้าต้องการตัวนักเตะรายนี้เป็นเป้าหมายแรกในการคว้าตัวของเขาแต่พวกเขาไม่มีเงินมากพอเมื่อช่วงเดือนมกราคม ทีมแมวมองของอาร์เซนอลได้ติดตามฟอร์มแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด รายนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและรายงานกลับมาให้อาร์เตต้าซึ่งอาจจะหันกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล วอลแลนด์สามารถเล่นตรงกลางหรือทางออกด้านข้างเหมือนกับที่เคยใช้งานโอบาเมยอง สื่อผู้ดีรายงานพรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกและ เอฟ เอ วางแผนใหม่ที่จะทำให้เกมลูกหนังเมืองผู้ดีกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในวันที่หนึ่งมิถุนายนและจะจบในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเพื่อให้มีเวลาพักฟื้นร่างกายประมาณหนึ่งเดือนก่อนจะเปิดฉากซีซั่นใหม่ พรีเมียร์ลีกวางแผนจะให้เกมลีกกลับมาแข่งอีกครั้งในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้โดยจะให้แมตช์ทั้งหมดแข่งจบภายในหกสัปดาห์และจากนั้นก็จะเปิดฤดูกาลในช่วงต้นเดือนสิงหาจากการเปิดเผยของเทเลกราฟสื่อดังในประเทศอังกฤษ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งในอังกฤษและทั่วโลกทำให้เกมลีกล่าสุดและลีกอันดับรองในเมืองผู้ดีต้องพักการแข่งขันไปจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเมษายนเป็นอย่างน้อย แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มีรายงานว่าพวกเขากำลังเปลี่ยนแผนเรื่องการกลับมาแข่งเกมลีกใหม่อีกครั้ง จากรายงานของเทเลกราฟระบุว่าพรีเมียร์ลีกฟุตบอลลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะให้เกมลูกหนังกลับมาฟาดแข่งกันใหม่ในวันที่หนึ่งมิถุนาและจะต้องจบภายในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งจะทำให้สโมสรมีเวลาได้พักนักเตะประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะกลับมาฟาดแข้งในวันที่แปดสิงหาคม ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ว่าพรีเมียร์ลีกได้เตรียมวางแผนสำหรับโปรแกรมที่เหลือที่จะต้องลงแข่งแบบปิดสนามเนื่องจากมีความเป็นไปได้สูงที่บรรดาแฟนบอลอาจจะโดนสั่งห้ามเข้าชมเกมเพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำของรัฐบาล ทีมแพทย์ออกมาเตือนว่าบรรดานักเตะอาจมีความเสี่ยงได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อในระดับที่รุนแรงหากว่าพรีเมียร์ลีกยังคงยืนการให้เกมฤดูกาลนี้จบลงภายในวันที่สามสิบมิถุนายน ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถูกสั่งให้หยุดลงสนามหลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลให้ทวีปยุโรปเจอกับวิกฤตในช่วงที่ผ่านมาและยังไม่มีวี่แววว่าทางลีกสูงสุดของอังกฤษจะกลับมาเตะได้อีกตอนไหน ทางนี้ได้มีแนวคิดว่าเกมพรีเมียร์ลีกอาจจะกลับมาลงสนามในช่วงต้นเดือนพฤษภาและจะไปจบลงในช่วงปลายเดือนถัดไปแต่ล่าสุดแพทย์ของลีกได้ออกมาเตือนว่าการทำเช่นนั้นจะส่งผลให้นักเตะได้รับบาดเจ็บรุนแรง มันเป็นเรื่องยากที่จะต้องลงเล่นในวันเสาร์วันพุธและวันเสาร์ในช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นไปได้ก็จริงแต่มันจะเพิ่มโอกาสในการบาดเจ็บไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีอีกด้านเสมอและนั่นคือสิ่งที่ทีมจะต้องเจอ มีนักเตะที่แข็งแรงมากมายที่สามารถรับมือกับมันได้แต่นักเตะบางรายก็ยังกลับมาลงสนามได้ไม่นานเท่าคนอื่นประวัติการบาดเจ็บเหล่านั้นหรือคนที่เพิ่งบาดเจ็บกลับมาจะได้รับผลกระทบ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่เพียงแต่ทำให้เกมลูกหนังในลีกประเทศต่างๆต้องหยุดชะงักแต่รวมไปถึงการฝึกซ้อมของแต่ละทีมด้วยเช่นกัน นักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลจำเป็นจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อคอยดูว่ามีอะไรคืบหน้าหรือการแข่งขันลีกจะกลับมาแข่งขันอีกเมื่อไหร่ นี่ถือเป็นงานที่ท้าทายของสโมสรจากแดนผู้ดีเพราะบรรดาแข้งทั้งหมดต่างไม่ได้รับการยกเว้นให้ไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมและให้ทำงานจากที่บ้านแทนซึ่งหมายความว่าเหล่าสตาฟโค้ชต้องจับตาดูผู้เล่นใกล้ชิดกว่าเดิมเพื่อให้พวกเขารักษาความฟิตต่อไปได้ณตอนนี้การฝึกซ้อมตามกำหนดถูกโละทิ้งไปหมดแทนที่จะฝึกซ้อมตามโปรแกรมส่วนตัวแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สโมสรและนักเตะพรีเมียร์ลีกไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นัก การซ้อมที่เปลี่ยนไป ทุกๆสโมสรพยายามจะให้นักเตะรักษาระดับความฟิตในจุดที่รับรู้ได้ในฤดูกาลนี้ ดาเมียนโรเดนที่ปรึกษาการสร้างสมรรถภาพระดับสูงของพรีเมียร์ลีกกล่าวกับ Sky Sports ในระดับนี้เราจัดด้านธุรกิจไว้ท้ายสุด คุณต้องหวังว่าผู้เล่นของคุณจะอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์ ดังนั้นการฝึกซ้อมตอนนี้เป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่สโมสรกังวลมากๆ จากการแพร่ระบาดของไวรัสทำให้นักเตะทั้งหมดในลีกต้องกลับมาฝึกซ้อมที่บ้านของตัวเอง โดยมีเครื่องตรวจจับว่าพวกเขาได้ทำอย่างไรบ้างในแต่ละวัน รวมถึงวิถีในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการกิน การพักผ่อน หรือการนอนหลับ ตอนนี้สโมสรต้องเชื่อใจว่านักเตะจะทำตามคำแนะนำที่พวกเขาวางไว้ นั่นหมายถึงพวกเขาจะกินอะไรที่ควรกิน เข้านอนตรงเวลา และหลบเลี่ยงความเบื่อหน่าย มันยังหมายถึงการหลีกเลี่ยงการนั่งเล่น Xbox หรือ PlayStation เป็นเวลานานๆด้วย พวกเขาไว้ใจผู้เล่นว่าจะทำตามที่พวกเขาแนะนำ และแน่นอนว่าพวกเขาจะกังวลว่าเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบ จากการซ้อมแบบปกติกับเพื่อนร่วมทีมในสนาม นักเตะพรีเมียร์ลีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นอเล็กซองลากาเซตจากอาร์เซนอลหรือทัมมี่อับราฮัมจากเชลซีที่อัปโหลดภาพหรือวิดีโอการฝึกซ้อมผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทางด้านโจคลับ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เคยร่วมงานกับเชลซีและไบรตันกล่าวเสริมว่า สิ่งออนไลน์หรือแอปที่มีโปรแกรมฝึกซ้อมคือเรื่องปกติทั่วไปในฟุตบอลอาชีพ ไม่ใช่ว่าทีมจะใช้สิ่งเหล่านั้นแบบปกติในช่วงปิดฤดูกาลหรือใช้มันในช่วงเปิดฤดูกาลปกติ ซอฟต์แวร์ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมในการฝึกซ้อมนักกีฬาจากระยะไกล อย่างไรก็ตามผมมั่นใจว่าทีมในพรีเมียร์ลีกต้องการให้นักเตะยึดการซ้อมภายในของทีมมากกว่า เนื่องจากสามารถออกแบบเพื่อความต้องการของแต่ละคนโดยเฉพาะได้ โดยขึ้นอยู่กับตำแหน่งและประวัติการบาดเจ็บของพวกเขา ปัญหาที่ตามมา แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาก็คือ การใช้สนามหญ้าหลังบ้านของผู้เล่นเป็นสถานที่ฝึกซ้อมของนักเตะแต่ละคน ความท้าทายสำหรับสโมสรคือ การตามดูว่านักเตะจะทำการฝึกซ้อมตามที่กำหนดหรือไม่ แต่ด้านการใช้พื้นที่สนามซ้อมยิ่งทำให้เรื่องนี้ยากขึ้นไปอีก ถ้าพวกเขาสามารถใช้สนามหรือบริเวณนอกบ้าน พวกเขาก็จะสามารถฝึกซ้อมแบบผู้เล่น เจ็ดต่อเจ็ด สี่ต่อสี่ หรือ สิบเอ็ด คนได้ พวกเขาอาจจะต้องใช้การวิ่ง สี่ บล็อกในเวลา หก นาที ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำเป็นปกติ หากมีการซ้อม เจ็ดต่อเจ็ด ในวันนั้นๆ แต่มันยากที่จะรักษาความเข้มงวดได้ คุณสามารถเลียนแบบการซ้อมเท่าที่คุณทำได้ แต่มันยากมากที่จะแทนรูปแบบที่เกิดขึ้นเองในเกมการซ้อมทั้งหมด อีกทั้งยังไม่มีการเปลี่ยนตัวกับผู้เล่นในทีมอีก ครับให้ความเห็นที่ตรงกันว่า เนื่องจากฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีการวิ่งไม่สม่ำเสมอ การฝึกซ้อมในสนามจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาระดับความฟิต บางทีมอาจจะมีข้อมูลจากการทดสอบสนามในฤดูกาลก่อนๆ เพื่อนำมาใช้ในการกำหนดการฝึกซ้อมแบบรายบุคคล แต่การฝึกซ้อมเหล่านั้นจะไม่สามารถทดแทนการฝึกซ้อมที่เข้มข้น และตอบสนองในแบบกลุ่มได้ ดังนั้นการเปลี่ยนความเร็วในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นความเร่ง การชะลอตัว หรือการเปลี่ยนแปลงทิศทาง รวมถึงการจำลองบรรยากาศการซ้อมแบบทีม เป็นเรื่องยากที่จะทดแทน ด้วยเหตุนี้ แม้มันจะมีการออกแบบโปรแกรมการฝึกซ้อมเป็นรายบุคคล แต่ระดับความฟิตและความเข้มข้นในการซ้อมของพวกเขา จะตกลงในช่วงของการซ้อมแบบเดี่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในระดับที่พวกเขาเรียกว่าการเสื่อมถอยของสมรรถภาพเกือบจะการันตีได้ว่าในสถานการณ์แบบนี้จะทำให้นักฟุตบอลได้รับการกระตุ้นในการฝึกซ้อมไม่เพียงพอความสามารถในการสปรินต์ซ้ำๆซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในฟุตบอลสามารถได้รับผลกระทบจากการพักเบรกแค่เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น พวกเขาจะมีการลดระดับของความฟิตของระบบการทำงานของหัวใจปอดและการไหลเวียนของโลหิตซึ่งเป็นความสามารถที่หัวใจและปอดส่งผ่านออกซิเจนผ่านไปยังกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ซึ่งจากการทำงานลดลงของระดับเลือดในขณะที่ระดับความเข้มข้นอาจจะคงอยู่ต่อไปเล็กน้อยทำให้ระดับการลดลงจะเห็นได้ชัดหลังสี่สัปดาห์ผ่านไป นอกจากนี้โรเดนยังกล่าวเสริมอีกว่าการฝึกซ้อมแบบเดี่ยวนี้ยังส่งผลกระทบต่อการกำหนดอาหารการกินของผู้เล่นอีกด้วย ความต้องการพลังงานเมื่อคุณไม่ได้ฝึกซ้อมหรือไม่ได้ลงเล่นมันจะต่ำกว่าเดิมแม้กระทั่งเมื่อคุณพยายามรักษาตัวเองให้ฟิตก็ตามดังนั้นผู้เล่นต้องตระหนักถึงสิ่งที่เขาจะนำเข้าไปในร่างกายให้ดียกตัวอย่างเช่นการทานคาร์โบไฮเดรตควรลดระดับลงโปรตีนควรกลายเป็นของหลักพวกเขาจำเป็นจะต้องทานสลัดมากๆและผักผลไม้ต่างๆนั้นจะช่วยให้รักษามวลในร่างกายมากกว่าเพิ่มน้ำหนักได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เพิ่มความซับซ้อนในเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือความไม่แน่นอนว่าฤดูกาลจะกลับมาแข่งขันกันได้อีกตอนไหนและเมื่อไหร่ที่ผู้เล่นจะกลับมาซ้อมได้ตามปกติหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกหวังจะกลับมาซ้อมได้ในอาทิตย์หน้าแต่ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังแก้ไขไม่ได้ทำให้เวลาการแข่งขันถูกเลื่อนแข่งจากเดิมที่กำหนดไว้ สี่ เมษายนขยายยาวไปจนถึงสิ้นเดือนหน้า โปรแกรมการฝึกซ้อมในตอนนี้เป็นสิ่งที่ได้มีการวางแผนและความระมัดระวังมากกว่าที่เคยยกตัวอย่างเช่นหลังจากซัมเมอร์ช่วงทัวร์นาเมนต์ระดับชาติเราจะมีแผนการเตะพรีซีซั่นที่แตกต่างกันไปในทุกระดับเพื่อให้นักเตะได้ลงเล่นความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้าคือหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สโมสรต้องพบเจอ ช่วงเวลานี้คล้ายๆกับช่วงปิดฤดูกาลนิดๆสำหรับนักเตะในแง่ของการซ้อมที่น้อยลงซึ่งปกติแล้วในช่วงเวลานั้นเมื่อผู้เล่นจบฤดูกาลจะมีเวลาพักประมาณหกสัปดาห์จากนั้นจะกลับมาซ้อมในระดับปกติจากนั้นก็ค่อยๆสร้างพวกเขาอยู่ในจุดที่คุณต้องการในฤดูกาลต่อไปสิ่งที่ยากที่สุดในตอนนี้คือคุณไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงานอยู่ตรงไหน จากเดิมที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกจะเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนัดต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์นี้ยากลำบากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการกลับไปสู่ช่วงเวลาปกติที่หลายคนคุ้นเคยยังคงอีกยาวไกลและไม่ใช่ในเร็วๆนี้แน่นอน